汉语教程第三版第一册上หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่สาม เล่มที่หนึ่งเอ เซิงเตี้ยว โทนเสียง เจอ เจ๋อ เจ๋อ เจ้อ เจ้อ นี่ นี้ ซือ สือ สื่อ ซื่อ สือ สิบ ซื่อ เป็น คือ ชู สู สู่ สู้ ซู หนังสือ จือ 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 จื้อ จ๋าจื้อนิตยสาร สุย สุย ซุย สุย น้ำ ซือ สือ สื่อ ซื่อ เหล่าซื่อ อาจารย์ เหยิน เหยิน เยิน เหยิน คน เซิน เสิน เสิน เซิน เซิน ร่างกาย จัว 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 จั่ว จั่ว นั่ง ปานยิน ปานเตี้ยว ฝึกหัดสะกดพินอิน จือ จือ ชื่ออี ชื่อ ซืออี ซือ รืออี รือ ลือ เจอ เจอ เจ้อ เชอเอเชอ ซือเอเซอเซอ รือเอเลอเลอ ที่เหลือให้นักเรียนลองสะกด ฝึกหัดไปครับ 三声变调 ฝึกหัดโทนเสียงที่สาม 简单海边海鲜好吃ที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกหัดกันครับ การใช้มือทำสัญลักษณ์ตัวเลข 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。จงเขียนให้เป็นพินอิน A 这是王老师，这是我爸爸。B 王老师您好。C 您好，请进，请坐，请喝茶。B 谢谢。C 不客气。C 工作忙吗？ B 不太忙。C 身体好吗？ B 很好。完成会话ทำบทสนทนาต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ ข้อหนึ่ง A 这是王老师，这是我爸爸。B 王老师您好。C 您好，请进，请坐，请喝茶。B 谢谢。C 不客气。ข้อสอง A 工作忙吗？ B 不太忙。A 身体好吗？ B 很好。
ข้อสาม A 这是王老师，这是我爸爸。 B 王老师您好。 C 你好，请进，请坐，请喝茶。 B 谢谢。 C 不客气。ข้อสี่ A 工作忙吗？ B 不太忙。 A 身体好吗？ B 很好。การสื่อสาร ให้นักเรียนออกมาทีละสามคน แล้วลองสนทนาเป็นภาษาจีนกลาง ตามบทเรียน ข้อ A ข้อ B และข้อ C A เป็นผู้แนะนำ B เป็นนักเรียน C เป็นอาจารย์ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ